สำนักโรคติดต่อทั่วไปก็จะมาเล่าสถานการณ์ให้ฟัง
วัคซีนโควิด สิบเก้าที่พัฒนาด้วยเทคโนโลยีเอ็ม
และถ้าเกิดมีประเด็นในเรื่องวัคซีนจนไปว่า
อาร์เอ็น เอจากความร่วมมือกันของบริษัทไฟเซอร์ผู้ผลิตยาของสหรัฐอเมริกา
เราพบว่าเขาติดเชื้อนะครับ โดยที่ไม่มีอาการที่เราดำเนินการ
และไบโอเอ็นเทค
ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
บริษัทพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพของเยอรมนี
นะครับที่เป็นแอนติบอดีหรือถ้าเป็นศัพท์ง่ายๆก็เรียกว่าภูมิคุ้มกัน
ถือเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้าตัวแรกที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดท่ามกลางโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด
นะครับก็ให้ผลบวก อันนี้แปลว่า ทั้งสามรายนี้นะครับน่าจะติดเชื้อ
สิบเก้าหลายโครงการทั่วโลก
มานานแล้วนะครับ
การทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า นี้เป็นการทดลองในคนระยะที่ สาม เพื่อพิจารณาว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพป้องกันไวรัสหรือไม่ โดยมีกลุ่มตัวอย่างหรืออาสาสมัครทั้งหมด สี่หมื่นสามพันห้าร้อย คนจาก หก ประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา เยอรมนี บราซิล อาร์เจนตินา แอฟริกาใต้ และตุรกี ซึ่งจะแบ่งกลุ่มตัวอย่างเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีรหัสพันธุกรรมของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภูมิคุ้มกัน ส่วนอีกกลุ่มฉีดยาหลอก โดยการฉีดจะทำทั้งหมด สอง ครั้ง แต่ละครั้งห่างกัน สาม สัปดาห์ ซึ่งจากการวิเคราะห์ผลขั้นต้น พบว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พบปัญหาด้านความปลอดภัย หรือผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีน
ต้องต้องยอมรับว่านักวิทยาศาสตร์ไม่ได้คาดหมายว่าวัคซีนจะมีประสิทธิผลสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่วัคซีนชุดแรกๆเราก็คาดหวังกันแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกยังตั้งเป้าว่าอยู่ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้การได้แล้วนะครับ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ ให้ความหวังอย่างมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศไทยเราก็มีรูปแบบการพัฒนาวัคซีนแบบเอ็มอาร์
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติให้ข้อมูลว่าแม้ผลวิเคราะห์ประสิทธิภาพของวัคซีนโควิดสิบเก้าจากบริษัทไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทค
เอ็น เอด้วย นะครับของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราก็
จะมีประสิทธิภาพป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ดี
อยู่ในกระบวนการ
แต่นี่ถือเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นจากผู้ติดเชื้อเพียง เก้าสิบสี่ คนเท่านั้น และการทดลองยังไม่เสร็จสิ้น ยังต้องติดตามผลในระยะยาว เช่นโดสยาสองเข็มที่ฉีดจะเพียงพอต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือไม่หรือภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นแล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเป็นอีกหนึ่งความหวังของการวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า ในไทยขณะนี้ว่าเดินไม่ผิดทาง โดยเฉพาะโครงการวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่หวังว่าจะมีโอกาสสำเร็จเช่นกัน เพราะใช้เทคโนโลยีชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ พัฒนาวัคซีนเหมือนกับบริษัทไฟเซอร์และไบโอเอ็นเทค
ประเทศไทยเราก็มีรูปแบบการพัฒนาวัคซีนแบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ด้วย นะครับของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเราก็ อยู่ในกระบวนการการพัฒนาที่ไม่ต่างไปจาก รูปแบบวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทไฟเซอร์นะเพียงแต่เราจะเกิดความมั่นใจมากขึ้นแล้วเราก็จะมีข้อมูลเชิงเปรียบเทียบให้เราได้ได้ดูในระหว่างทางที่เราพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะรูปแบบของการโครงสร้างของวัคซีนเนี่ยเป็นรูปแบบเดียวกัน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกัน
มีข้อมูลว่าปัจจุบันมีบริษัทหรือองค์กรประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่งทั่วโลกกำลังพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ในจำนวนนี้ แปดสิบแปด แห่งอยู่ระหว่างการศึกษาในสัตว์ทดลอง สามสิบห้า บริษัทกำลังทดสอบในคนระยะที่หนึ่งเพื่อดูความปลอดภัย และ สิบสี่ บริษัทที่ทดสอบในคนระยะที่สอง ส่วนที่ทดสอบในคนระยะที่สามเพื่อดูประสิทธิภาพป้องกันโรคมีเพียงแค่ สิบเอ็ด บริษัทเท่านั้นขณะที่ความคืบหน้าการพัฒนาวัคซีนในไทยที่มีทั้งหมด เจ็ด โครงการ ผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติระบุว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของจุฬามีความก้าวหน้ามากที่สุด โดยขณะนี้เตรียมทดสอบในคนระยะที่หนึ่งช่วงเดือนมกราคมปีหน้าตามแผนการเดิมที่ตั้งไว้ แม้การพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศใกล้จะประสบความสำเร็จก็ตาม นิชการแววคล้ายหงส์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน